พระอรหันต์ไม่มีจิตไม่มีใจนะ องค์ประกอบของจิตประกอบด้วย 1. ธาตุรู้ ที่เป็นสุญญตาธาตุ คือธาตุรู้ที่ว่างๆอยู่ ไม่สามารถรับรู้หรือสัมผัสได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เหมือนนามรูป 2. เจตสิก คืออาการของการรับรู้ สามารถรับรู้หรือสัมผัสได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ 3. อวิชชา คือความไม่รู้จริงแห่งเจตสิก ว่ามันเป็นเพียงสัญญาความจำ จนฝังแน่นเป็นจิตใต้สำนึก จะแสดงอาการออกมาเมื่อผู้รู้รับรู้กับสิ่งใดๆขึ้นมา อวิชชานั้นจะหลงเจตสิกว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน ไม่ใช่สัญญาความจำที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต เจตสิกนี้เป็นสัจธรรม ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เมื่ออวิชชาพาจิตหลงจึงเกิดกิเลสตัณหาปรุงแต่งให้เป็นไปตามความอยากของตน สาเหตุที่พระอรหันต์ไม่มีจิตไม่มีใจก็เพราะว่า พระอรหันต์ท่านได้พิจารณาปล่อยวางขันธ์ห้าหรือรูปนามไปจนหมดสิ้นแล้ว การรับรู้รูปนามด้วยวิญญาณหกคือทางตาทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายและทางใจ จึงดับ หรือปล่อยวางไปหมดสิ้นแล้ว เพียงแต่รู้เฉยๆ ไม่มีการรับรู้เกิดขึ้น ขันธ์ทั้งห้าดับไป ใจซึ่งเป็นมโนวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าก็จะดับไปด้วยหรือถูกปล่อยวางไปด้วย จิตซึ่งเป็นผู้รู้ เมื่อผู้ถูกรู้หรือขันธ์ห้านั้นดับไป การรับรู้ของจิตก็จะดับไปด้วย เพราะผู้รู้แห่งจิตไม่มีผู้ถูกรู้ให้สัมผัส เพราะดับไปแล้ว การรับรู้ของจิตจึงไม่กระเพื่อม เจตสิกจึงไม่เกิดขึ้น การเกิดเจตสิกหรือการกระเพื่อมของจิต ในด้านทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จึงดับไป อวิชชาไม่มีเจตสิกที่จะทำให้หลงเกิดการปรุงแต่งขึ้น อวิชชาก็ไม่ได้ทำงาน อวิชชาก็จะดับไปโดยปริยาย องค์ประกอบของจิตก็จะเหลือแต่ธาตุรู้ล้วนๆ ซึ่งอยู่ในความว่างเปล่า ซึ่งรู้ได้จากวิปัสสนาญาณคือการพิจารณามาถึงตรงนี้เท่านั้น ส่วนการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสรับรู้ธาตุรู้นี้ได้ ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะอธิบายถึงลักษณะของธาตุรู้ในความว่าง ที่เป็นสุญญตาธาตุนี้ หรือที่เรียกว่านิพพานนี้ได้เลย แต่นิพพานนี้ก็มีอยู่ รู้อยู่ด้วยวิปัสสนาญาณ ผู้ปฏิบัติจะอธิบายได้ใกล้ชิดพระนิพพานมากที่สุด ในขณะที่เจตสิกดับไป ในขณะที่จิต ไม่ได้สัมผัสรับรู้ในรูปนามได้ เจตสิกจะไม่มีอาการหรือเกิดการกระเพื่อมขึ้นมา สงบนิ่งว่างเปล่าอยู่ และไม่มีอวิชชาที่จะเกิดการคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งสังขารให้เกิดขึ้นเท่านั้น ส่วนธาตุรู้ที่เหลือนั้นอยู่เหนือผู้รู้แห่งจิตขึ้นไปอีกโดยไม่มีที่หมาย คือไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จึงไม่สามารถที่จะอธิบายในพระนิพพานได้ แต่รู้ว่ามีอยู่ด้วยวิปัสสนาญาณ ดังนั้น ผู้อยากจะเข้าถึงนิพพาน ด้วยวิปัสสนาญาณจำต้องพิจารณาปล่อยวางขันธ์ทั้งห้า ให้ได้ทั้งหมด ทั้งห้าขันธ์เสียก่อน ขออวยพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้